สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 2 กันนะคะ จะเป็นการลากเส้นจับคู่ภาพเหมือนของใช้ส่วนตัวของเด็กนะคะ เด็กๆเรามาดูกันค่ะ ว่าภาพไหนเหมือนกันบ้างเอ่ย ภาพแรกนะคะ เป็นภาพอะไรคะ ภาพเสื้อใช่ไหมคะ เด็กๆดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ภาพไหนเหมือนภาพเสื้อตัวนี้บ้างคะ เด็กๆเห็นหรือยังเอ่ย อ้าว อยู่นี่เอง เด็กๆเห็นภาพเสื้อที่เหมือนกันแล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นให้เด็กๆลากเส้น ลากเส้นจับคู่ ภาพเหมือนลากเส้นมาเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ถุงเท้า เด็กๆดูฝั่งนี้ค่ะ ถุงเท้าอยู่ไหนเอ่ย เจอหรือยังคะ โอ้โอ อยู่นี่เอง พาถุงเท้าคู่นี้ ลากเส้นมาหาถุงเท้าคู่นี้นะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็มาดูที่กระเป๋า กระเป๋านักเรียนของหนูหนู ฝั่งนี้อันไหนเหมือนกระเป๋านักเรียนของหนูหนูอันนี้บ้างคะ เจอหรือยังเอ่ย โอ้โอ อยู่นี่เอง เมื่อเจอแล้วเด็กๆลากเส้นจับคู่กระเป๋าเลยค่ะ เหลืออะไรเอ่ย รองเท้า เด็กๆเห็นรองเท้าฝั่งนี้หรือเปล่าคะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง รองเท้าอยู่นี่เอง เด็กๆลากเส้น จับคู่ รองเท้า เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะทุกคน เสร็จแล้วเด็กๆระบายสีสวยๆให้คุณ Kru Lek ชมด้วยนะคะ